ค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ เด่นบนนะคะ แบบคู่คี่นะคะเทียบชน3สูตรเก่าของเรานะคะ ก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เด่นบนแบบคู่คี่งวดที่แล้วนะก็ ต้องบอกว่านะไม่ผ่านนะเพราะว่า ตัวที่ชนเลขคู่นะคะ482เนี่ย แต่ว่าผลรางวัลนะออกมาที่563เลขคู่ของเรานะคะไม่มีติด6นะซึ่งสูตรที่1เนี่ยเราเคยปรับสูตรนะคะเป็น4ตัวนะคะ6จะอยู่ตรงนี้นะคะฉะนั้นในงวดนี้เนี่ยแอดจะเลือกนะ3สูตรเก่าเหมือนเดิมนะคะอันเนี้ยเลขคี่สูตรเก่าของเราเนี่ยเข้ามาที่3นะคะส่วนอันนี้เนี่ย แอดจะปรับนะคะส่วนสูตรที่2ก็จะปรับเหมือนกันนะคะจะใช้นะคะ3สูตรเก่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ยังคงใช้3สูตรเก่านะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะได้นะคะที่ยังเดินอยู่แบบ3ตัวที่เป็นสูตรใหม่นะคะเดี๋ยวแอดจะลองหาดูให้นะคะว่ามีไหมนะคะถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวแอดจะเอามาลงให้นะคะสัก2สูตรเนาะ เอาที่ดูว่ามีคู่กับคี่ เอามาจับเป็นคู่ชุดโต๊ดแบบนี้เนาะหรือไม่ก็ เราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะถ้ามีแต่คี่กับคี่เนี่ยก็อาจจะเลือกนะมาเป็นตัวนะคะเด่นให้เพื่อนๆนะคะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแอดจะบอกว่า แอดจะหาเป็นตัวไหนให้นะคะ สูตรที่1เนี่ยก็คือเดิน80งวดนะคะหลุด1งวดก็คืองวดนี้นะคะที่เราเคยปรับสูตรนะคะอันนี้เนี่ยบวก2จะเป็น0อยู่ตรงนี้เป็น8026แบบนี้นะคะงวดนี้นะ เสร็จแล้วในงวดนี้เนี่ยยังออกมานะคะลอดช่องเดิมนะคะ46826ยังอยู่ตรงนี้นะคะ ออกมาที่563ลอดมาช่องเดิมตรงนี้นะคะเสร็จแล้วในงวดนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันนะคะ สูตรเราจะใช้100บน3ครั้ง10บน2ครั้ง10ล่าง4ครั้งหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนนะคะ5บวก2เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก9เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก7เท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก1นะคะเท่ากับ5ตัวที่รอดออกมานะคะ5บวก2เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก 4เท่ากับ3นะคะถ้าเป็นตัวเก่าที่ไม่ลอดช่องก็จะเป็น593แบบนี้นะคะ ตัวลอดช่องก็คือตัวเลข7นะคะในงวดนี้นะคะ5 7 9 3เรามาดูสูตรที่2นะสูตรที่2แอดก็จะปรับเป็น4ตัวเหมือนกันนะคะ66งวดนะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะ417เด่น604ออก417นะเข้ามานะที่4หลักร้อย งวดที่ผ่านมาเด่น482นะ ตัวที่เราจะบวกก็คือ6ตรงนี้นะคะ ออก563นะคะ อันนี้เป็นการปรับนะคะเป็น4ตัวนะคะ เดี๋ยวจะหาสูตรใหม่ให้แล้วกันนะคะแล้วสูตรนี้เนี่ยเราก็เอามานะคะเรียกว่ายังไงอ่ะ เอามา ตัวนี้เนี่ยเอามาเป็นตัวที่เราจะใช้งานจริงส่วนสูตรใหม่เนี่ยเราจะเอามาตัดแบบนี้นะเรียกแบบนี้แล้วกันนะร้อยบน4ครั้งหน่วยบน10หน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 0บวก3เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก0บวก3เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9เราจะได้เด่นบนเป็นเลขคี่นะคะ3 5 7 9 3 7 9เนี่ยเป็นตัวเก่านะคะตัวที่ปรับลดช่องมานะคะก็คือ5นะคะสำหรับสูตรที่2นะคะ เรามาดูสูตรที่3นะคะ สูตรที่3เนี่ยยังเดิน3ตัวอยู่นะคะ65งวดนะคะแล้วก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะคะ เริ่มเดินตั้งแต่งวด405ออก60เด่น602เข้ามาที่0เด่น713ออกที่563นะเข้ามาที่3อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะงวดที่แล้วแอดพินมาใหม่นะคะ สูตรเราจะใช้หลักแสนร้อยบน10ล่างร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 6ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 7บวก5เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก5เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5เราจะได้เด่นบนนะคะแบบคู่คี่ในสูตรที่3นะคะ935 935นะสำหรับสูตรที่3สูตรนี้ยังเดิน3ตัวนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปทำการเทียบชนนะคะ สูตรที่1ของเรานะคะได้ที่ 5 7 9 3สูตรที่2 3 5 7 9ตัวเดียวกันเลยนะคะสูตรที่3 9 3 5นะคะ งวดนี้ก็จะมีแต่เลขคี่นะคะในสูตรนี้นะคะตัวแรกที่ชนนะคะก็คือ5ตัวต่อมานะคะที่ชนนะคะ ก็คือ9แล้วก็ตัวต่อมานะคะที่ชนนะคะก็คือ3ฉะนั้นแอดมองว่านะคะ9 3 5นะคะ จะต้องมีนะคะเลขคี่นะคะตัวใดตัวหนึ่งนะคะอยู่ใน3ตัวบนนะคะ แต่ว่าจะมาเป็นคี่ทั้งหมดไหมหรือว่าจะมีแบบ ผสม คู่คี่เนี่ยเดี๋ยวแอดจะลองนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ดูสูตรเลยนะคะ ว่ามีไหมที่เป็นเด่นบนแบบเลขคู่นะคะถ้าสมมติว่ามี แอดจะเอามานะคะมาจับคู่นะคะกับตัวนี้ให้นะคะเดี๋ยวรอดูEP ต่อไปแล้วกันนะคะเดี๋ยวขอไปดูสูตรก่อนนะคะว่า มีที่เป็นเด่นบนแบบ คู่คี่ที่มีเป็นเลขคู่ไหมถ้ามีก็จะเอานะคะมาจับกับสูตรที่3ให้นะคะเราจะได้นะคะเป็นคู่ชุดโต๊ดนะคะให้เพื่อนๆนะคะเลือกวิเคราะห์ตัดสินใจนะคะส่วนคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆชอบที่3ชอบที่5หรือว่าชอบที่9นะคะลองเลือกพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ